สวัสดีครับ ผมพ่อใหญ่โรจน์พาเลาะ มื้อนี้ บ่ได้เลาะครับ หลานอยู่มื้อนี้ หลานหยุดหลาน มา พ่อใหญ่โรจน์สิพาไปเบิ่ง ต้นบักนาวพ่อใหญ่โรจน์ นี่ครับ บักนาวมีต้นหนึ่ง เฮือนพ่อใหญ่โรจน์บ่อึดแนวกินเลย เดี๋ยว หลานมาหา หลานจะเกียปลาเกียกบ พาหลานไปเกียกบครับ วันนี้อยู่กับหลาน หลานเกียกบ เอาให้มัน พูด โยนไปพูดไกลๆ พูดโยนลงไป พูดโยนไป มันคือมันหนาวมันบ่ทันมากิน เห็นบอลกำลังสิมากิน ไปโหลดเกียร์กบกับหลาน โหเห็นบ่
อันหนึ่งมันกระโดด
มันกระโดด
มันเหลี่ยม
มันอยากเงียมันกระโดด โยนไปทั้ง ไป พ่อไปบ่อใหม่บัด บ่อนี่พ่อแล้ว
ไปบอไม้
ไปบ่อใหม่
บอ ใกล้ๆใกล้ๆ
บ่อไกลๆ
ใกล้ๆไป
นี่ละมาบ่อนี่ นี่ละบ่อนี่ละ บ่อนี่บ่หลายครับบ่อนี่20 ตัวนี่ละ เอาลงใส่มันถึงในที่ ให้มันถึงน้ำ ครับ โยนลงให้มันถึง
นี่คือบ่กินละคุณหนิ
บ่ทันอยากมันยังหยานคน
อันนั้นมันเต็มอันนั้นนะมันบ่ใหญ่นี่บ่เล็ก
ฮะ ตัวนี้บ่เล็กตัวนั้นบ่ใหญ่ พี่เอาใส่ตัวพี่น้ำ ใส่ตัวข้างนี้น้ำ จังน้อยก็มากิน
นั่นมันกินแล้ว
พี่เอามาใส่ทั้งโยนมาทาง กบพ่อใหญ่โหลด
เอา
เว้านำได้ไหม
ฮะ
เว้านำตัว ภาคนำตัว
บอก
เว้านำ เห็นบอนก็เห็นบอนกำลังกิน กำลังใหญ่ครับ ได้เบิ่งใกล้ๆ บ่อนี้บ่อหน่อย บ่อบ่ใหญ่เนาะ
เก็บอาหารที่ละ
เกียอยู่บ่กับปู
ฮะ
เกียกับปูอยู่บ่ ฮะ
ปูล่ะ
พูดปูอยู่
ปู
เกียอยู่บ่
เกลือกับปลา
ปลาเกียรุ่นก็ได้
ไอปลาเกลือแล้ว
ปลาเกียรุ่น
ไป
ไปเกียกับปูหวานไป
อย่าเพิ่งไม่เชื่อจะเกลือปลาก่อนว่ามันสบาย จะไก่หมดแล้ว
ไก่เบิดแล้ว เมื่อแล้ว เมื่อแล้วเกียกับปูหรือเกียปลา
เกียปลาก่อน
เกียปลาก่อน เกียปลากับไปเหงื่อแล้ว เอาอันนี้มาเอากระโอนละ
ไอ้เชื่อทายนะมีเด้อ เอามาดีแล้ว
เอา
เต็มแผล
หุ่นโยนไปทั้งอันนี่ เห็นบ่แล้วมันเข้ามาในอัน โยนไปเลย โยนไป
นะ
มันหนักหูไปมันเลย พี่เอามาทั้งพี่
แต่มองหันมันมีน้ำหลายกว่า
หุบใหญ่ๆหุบใหญ่ๆ
หาว
เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้หูไปไกลๆหูไปไกลๆ เออ
อุ้ย น่า
เห็นบ่มันลอยมาฟังหมดแต่ฟังหมดล่ะ
มันคือเขามา
เขามาแล้วน้ำท่วมมัน สร้างมันพุ่นหูไปพุ่นละ ไป
ยังมันแดงๆอ่ะ ยังแดง
หัวอาหารมัน หัวอาหารปลานี่ ขนมมัน
บอก ไอ้ใส่ขนมลงไปเห็นมัน
มันก็กินขนมคือคน มันนี่ ร้านหยุด วัน อาทิตย์ ร้านเลยมาเกียปลานำ โอ้ยมันบ่ได้กินเด้อมัน พี่มันน่ะลอยมาหาแข่เบิดล่ะ โอ้ โอ้ เห็นบ่ โอ้มันอยู่นอกๆ มันย่านผู้เกียมันบ่จักมันบ่มา สาดลงไปเลย เออ เนี่ยมันว่าอยู่ตีนเจ้าของ ไปบ้าน เดี๋ยวเลย
ไปปู
เกียปูอยู่บ่
เกลือ
ปูมันเกียบ่หลายดอกปู ลงได้บ่ล่ะ
เติมใหม่
ใส่เกลือไหม
ปูมันถึงเมื่อไหร่ ปูน้ำมันต้องเดินไปเดินมา
โอ้ มันกินหน่อยๆ ไป
ปูมันอยู่มังใดล่ะ
พี่อยู่รอรถไป
อยู่รอรถเหรอ
รอรถ พอลุงเลี้ยงบ่ยากเลยบ่ได้ใส่กระบอกคือหมู่
มีบ่เดินทางนี้
นี่ มันไปใส่มันหนาวมันบ่ขึ้นมา เนี่ยพ่อใหญ่โหลดเลี้ยงกับปู พอละ20 ตัวเนี่ยคือมันบ่เห็น ให้มันกินไหม เอาลงหน่อยๆ มันหนาวมัน นี่ครับ
น้ำมันก็เลยบ่ขึ้นมา
พ่อใหญ่ โดดเลี้ยงกับปู
พอสักก่อนให้มันกินเบิด
พูนเอาไปบ่อคุณมัน
บ่อนี้มันก็มี
บ่อนก็มี นี่เอาว่าหยอดลง โอ้ยลมพัด มันหนาวมันเข้าไปหลีเบิด บ่เห็นดอกครับ
เดี๋ยวปูมันก็เงียบเอาซะดอก เดี๋ยวปูมันก็จะเงียบ
บ่เงียบดอกมันหูจักเจ้าของ จังไหนเบิดครับ
เจ้าเด้อโก เจ้าเด้อปู
กำลังสิสมพันธุ์ครับ <laughs> กำลังสมพันธุ์กัน เห็นอยู่ครับ โอ้ยพี่น้อง พี่บุญได้เห็นมันสมพันธุ์กัน
อาหารปูคือมันเป็นจังซี่ล่ะน้อยๆน้อยๆ
นี่หน่อยพุ่นเอาให้ตัวหุ่น เนี่ยใส่เอาโยนลงใส่คือบ่มี เอาหยอดลง บ่หยอดเอาหยอดลง มันกำลังสมพันธุ์ พุ่นเอาไปใส่ตัวหุ่นไป
จะนั่งเลย
เออ เพราะว่าบ่อนี่ มันบ่หลายเท่าบ่อนะ เอาให้มันเหมือนน่ะ
ที่อย่างนี้
กระปู
เลี้ยงแนวนี่
เลี้ยงนี่เอานี่ตัวบ่ได้อัน ไป ไปครับพ่อใหญ่โรจน์สิพาไปเบิ่งอัน เงื่อน หม่องนั่งเล่น รับลมยามมื้อแลงของพ่อใหญ่โรจน์ตัวนี้ บ่ พ่อใหญ่โรจน์เลี้ยงกะปูดอก ไปครับสิพาไปเบิ่ง ไปชมหม่องนั่งเล่นพ่อใหญ่โรจน์ ยามมื้อแลงมา ชมบรรยากาศยามมื้อแลง เวลาพ่อใหญ่โรจน์ว่างๆ เดี๋ยวพ่อใหญ่โรจน์สิพาไปเบิ่งบักฮุ่งพ่อใหญ่โรจน์ นี่ครับบักฮุ่ง มันไผอยากได้พันธุ์ก็มาเอาเด้อครับ แต่มันบ่ดีปานใด มันบ่ได้ยืนเก็บมันได้นั่งเก็บครับได้ก้มเก็บ ต้นบักฮุ่ง ฮะ <laughs> นั่งกินเหล้านั่งชมวิว บ่แล้วหลายคนอยู่10 คนที่ได้อยู่มั้ง นี่ครับต้นหนึ่ง บ่ดีปานใดมันต่ำโพด มีสองต้น ไผอยากได้พันธุ์มาเอาเด้อครับกันไผมักเตี้ย นี่ครับหม่องนั่งเล่นของพ่อใหญ่โรจน์ บันไดขึ้นมัน พ่อใหญ่โรจน์สิพาขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ นี่ครับ หม่องนั่งเล่นพ่อใหญ่โรจน์ ชมบรรยากาศยามมื้อแลง ทางนี้ก็ ทุ่งไร่ทุ่งนาเขา บ้านพ่อใหญ่โรจน์ เนี่ยมื้อแลงมากันนั่ง เบิ่งปลามันขึ้นมา บักฮุ่งไผสนใจมาเอาเด้อครับ มัน บ่ได้ต่อย ได้นั่งเก็บเอาครับ ชมบรรยากาศยามมื้อแลง ลมพัดวีวี